8 ตุลาคมนี้ เปิดวงโตเกียวมิวสิกปี 2 คอนเสิร์ตยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมที่บ้านพระคือ โรงเรียนบ้านพระคือตำบลพระลับอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ใครที่มาร่วมงานนะครับผมซื้อบัตรนะครับ อย่าทิ้งบัตรนะครับผมงานเริ่มตั้งแต่1ทุ่มเป็นต้นไปเกือบแจ้งพุนละพี่น้องนะครับผมวันที่ 8 ตุลาคมนี้เปิดวงเปิดใจ มาม่วนมาเจอกับคอนเสิร์ตโตเกียวคอนเสิร์ตหลากหลายมิติ ที่แรกแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับผมที่สำคัญนะครับ ใครมาร่วมงานลุ้น iPhone เลย 1 เครื่อง iPhone 17 นะครับผมส้มจี๊ดส้มเปรี้ยวเหมือนจีวรพระสงฆ์นะครับผมมาหน้างานลุ้น 1 เครื่อง อย่าทิ้งหางบัตรนะจ๊ะ แล้วก็ในกลุ่มปิดอีก 1 เครื่อง เฮ้ย คนไม่ได้มาคนอยู่ต่างประเทศได้ลุ้นไหม ได้ลุ้นเหมือนกันครับ ใครเข้ากลุ่มปิด 129 บาทนะครับผมรับชมคอนเสิร์ต ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกัน อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัด อยู่ภาคใต้ภาคเหนือไม่ได้มางาน ก็ลุ้นอีกหนึ่งเครื่องครับผม ใครอยากเข้ากลุ่มทักเพจโตเกียวมิวสิกเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอกว่าซื้อบัตร EP 55 นะครับผม 8 ตุลาลุ้นทั้งหน้างานและในกลุ่มปิด และเจอกันกับการเปิดวงครั้งยิ่งใหญ่โตเกียวมิวสิกปี 2 นะครับผมกำไรของคุณอยู่ตรงนี้กำไรของคุณอยู่กับ production แสงสีเสียง และกำไรคูณ 10 คูณเท่านี่เลย iPhone 17 ใครมาก่อน 3 ทุ่ม มีไก่ย่างแจก 500 ตัวนะครับผมที่สำคัญรีบมารีบจองกดบัตรเลยครับ